เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Nissan Almera ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ รถ Nissan Almera นะคะ หลังจากเปลี่ยนพัดลมหม้อน้ำให้นะคะ จับเกวัด เช็คนะคะ ค่าแอร์ให้นะคะ เปลี่ยนพัดลมหม้อน้ำตัวนี้นะคะ พร้อมโครงนะคะ ของแท้เบิกจากศูนย์นะคะ ทำงานปกตินะคะ ใบพัดไม่แกว่งเหมือนตอนเข้ามานะคะ โอเคนะคะ ค่าการทำงานนะคะ ถือว่าปกตินะคะ ด้าน low อยู่ที่ประมาณ 30 นะคะ high อยู่ที่ 150 นะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ ถือว่าความร้อนไม่สูงนะคะ ตัวคอมแอร์ด้านล่างนะคะ คอมแอร์ตัดนะคะ คอมแอร์ทำงานค่ะ อุณหภูมิในรถได้อยู่ที่ 9.4 นะคะ ในขณะที่อุณหภูมิรอบๆรถนะคะ หรือว่าข้างนอกนะคะ อยู่ที่ 32.2 นะคะ เช็คอุณหภูมิในรถนะคะ เราได้อยู่ที่ 9.1 9.3 นะคะ ขณะที่เปิดอุณหภูมิภายในรถ 18 องศานะคะ สปีดพัดลมก็ 34 นะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 177,807 กิโลเมตรค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์ด้านหน้าให้นะคะ ฝาปิดน้ำยาแอร์นะคะ 2 ตัวนะคะ ด้าน high ด้าน low นะคะ ปิดให้เรียบร้อยนะคะ ฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้นะคะ สภาพน้ำที่ออกมานะคะ ดำมากๆนะคะ หลังจากเปลี่ยนพัดลมหม้อน้ำไปให้นะคะ เช็ค น้ำนะคะ ตัวหม้อพักน้ำนะคะ น้ำอยู่ใน เกณฑ์ปกตินะคะ ไม่แห้งนะคะ อยู่บนขีดตรงนี้อยู่นะคะ ให้ช่างตรวจเช็คกรองแอร์ภายในรถให้นะคะ สภาพนะคะ ฝุ่นนะคะ เยอะเลยนะคะ ตัวกรองแอร์นะคะ ด้านนี้นะคะ จะเป็นของเก่าของลูกค้านะคะ ตัวด้านขวานะคะ จะเป็นของใหม่นะคะ เราใช้อะไหล่มาตรฐานโปรเทคนะคะ สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้นะคะ เนี่ยนะคะ ตัวกรองแอร์ใหม่นะคะ เราก็จัดการเขียนเลขไมล์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็วันที่เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนครั้งต่อไปจะได้รู้นะคะ ว่าเปลี่ยนเลขไมล์ที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่นะคะ ช่างทำการใส่กรองแอร์ตัวใหม่ให้นะคะ รถ Nissan Almera นะคะ มาด้วยอาการนะคะ พัดลมหม้อน้ำนะคะ มีอาการเสียงดังนะคะ แล้วก็สั่นนะคะ แกว่งนะคะ นี่นะคะ ใบพัดนะคะ แกว่งนะคะทำให้เครื่องสั่นนะคะ ถ้าไม่รีบเปลี่ยนนะคะ หรือว่าอันนี้นะคะ ใบพัดสามารถแบบแตกหักนะคะ หลุดออกไป โดนหม้อน้ำนะคะทำให้หม้อน้ำรั่วได้อีกนะคะ อันตรายนะคะ แบบนี้แนะนำเลยนะคะ ลูกค้าที่ใช้รถนะคะ พัดลมตัวเดียวนะคะ ถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะคะ ต้องรีบเปลี่ยนรีบให้เข้าร้านนะคะ ให้ช่างเช็คดูนะคะ รถ Nissan Almera นะคะ เข้ามาด้วยอาการ มอเตอร์หม้อน้ำนะคะ มีเสียงดังนะคะ แล้วก็ใบพัดแกว่งนะคะ เดี๋ยวช่างจัดการถอดออกมานะคะ เปลี่ยนอะไหล่ตัวใหม่ให้นะคะ อะไหล่ตัวใหม่นะคะ ที่เราจะเปลี่ยนลงรถให้ลูกค้านะคะ เป็นอะไหล่มาตรฐานศูนย์นะคะนิสสันนะคะ ตัวเก่านะคะ ช่างถอดออกมาเรียบร้อยนะคะ ตัวด้านซ้ายนะคะ จะเป็นตัวเก่านะคะ ตัวด้านขวาจะเป็นของใหม่นะคะ ตัวเก่านะคะ ใบพัดนะคะ โยกได้แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นของใหม่นะคะ ที่มาพร้อมโครงนะคะ ใบพัดนะคะ แน่นนะคะ ติดแน่น ของใหม่นะคะ ก็เป็นอะไหล่นิสสันนะคะ อะไหล่ใหม่และอะไหล่เก่านะคะ เดี๋ยวให้ช่างทำการ ประกอบอะไหล่ใหม่ลงรถได้ค่ะ